แล้วครับ จบไปแล้วเบรกเบรกที่เท่าไหร่แล้วฮะ เบรกที่สองนะครับผมเราเอานำเพลง ค่อนข้างจะเอ่อ โอ้ยมีเหงื่อเข้าตานี่ สักครู่นะฮะ โอเคแล้วครับ โอเค เรานำเพลงนะฮะเบนนำเพลงเอ่อประมาณว่า เพลงขี้น้อยใจหน่อยคนขี้น้อยใจนะฮะสำหรับเบรกสอง ใช่เพราะว่าเบนเองก็เป็นหนึ่งคนในคนที่น้อยใจ ใครที่บอกว่ามีเบนคนเดียวมีเบนคนเดียวเนี่ย อ่ะตามที่สัญญา จบเบรกสองเราก็มี เอาจริงๆอ่ะกลอนที่นำมาเนี่ยนะก็ไม่ได้แต่งเองหรอกก็หลายๆคนก็คงจะรู้กันดีนะฮะหรืออาจจะท่องไปตามๆกันได้ด้วยนะครับ มาก่อนในรอบนี้เขาบอกมาว่า บอกมาว่า ไม่รู้ว่าอนาคตประเทศไทยอยู่ที่ใคร แต่รู้ว่าอนาคต ที่หัวใจอยู่ที่เธอ หยุดยังไม่หมด ขอขายก่อนเขาบอกมาว่าเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งเบอร์ฉุกเฉิน แล้วเหตุที่รักพวกเธอเหลือเกินจะแจ้งเบอร์อะไรคะ เย่ จบแล้วเบรกนี้ก่อนของเรา <laughs> สะใจส่วนตัวนะฮะ เราเล่นให้ไปแล้วนะครับ ตามคำสัญญา อ่ะ ตั้งแต่มาวันนี้ยังมีหนึ่งอย่างที่เบนไม่ได้ทำนะฮะซึ่งทุกๆครั้งอ่ะเบนจะทำ แต่วันนี้ลืม ก็เลยขอจะมาทำตอนนี้ขอเสียงทุกๆคนหน่อยครับ โอ้ ดีมากมาอีกมาอีกมาอีก นั่นแหละ สงบนิ่ง สงบนิ่ง ดู ดู ดูไว้ นี่นะเก็บเสียงนี้ไว้เดี๋ยวเอาใส่ไว้ในนี้เรียบร้อย อันนี้ชงเก่งว่าบอกขอเสียงทุกคนสี่คนนี้ไม่หยุดเลยเหมือนกันครับมีอะไรที่เป็นเสียงได้นี่โดนมาตลอดเลยนะฮะมา ชอบชอบแปลต่อฮะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเบรกต่อไปโดนแน่ๆ อ่ะ อุ้ย ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะจากเพลงช้าๆแล้วเราจะขยับไปเพลงเร็วกันบ้างแล้วกันนะ